และเมื่อสักครู่นี้เปิดตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กแล้วนะคะปรากฏว่าดัชนีดาวโจนส์ในช่วงเปิดตลาดตกลงถึง 500 จุด ขณะนี้อาจ จะเกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสหราชอาณาจักรเมื่อออกจากสหภาพยุโรปจะเป็นอย่างไร เป็นเรื่องที่คงจะปฏิเสธ ผลที่จะตามมาได้ยากนะคะ เป็นความเห็นของอดีตเลขาธิการอาเซียน ดร.สุรินทร์ พิศสุวรรณค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อ1 ใน 6เกือบ 20% ถอยออกไปเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบกระทั่งพอสมควรกระทบกระเทือนพอสมควรกับประชาคมยุโรป บวกกับ EU เนี่ยเป็นแหล่งเงินทุนที่มาลงทุนในอาเซียนเป็นอันดับหนึ่งมานาน เป็นตลาดใหญ่อันดับ3ของอาเซียนทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันก็คงมีผลกระทบในช่วงระยะเวลาที่ มันไม่ชัดเจน เขาจะใช้เวลา2 ปี ในการทำเรื่องหย่าร้างให้มันเสร็จสิ้น ในช่วง2 ปีนี้มันก็จะเป็น ช่วง2 ปีที่เราก็ต้องได้รับผลกระทบด้วย
อีกด้านหนึ่งดร.สุรินทร์ระบุว่าผลกระทบต่อไทยอาจจะไม่ได้มีมากนักนะคะแต่ว่าในระยะยาวอาจจะแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาสได้มากขึ้นสำหรับอาเซียนค่ะ
ที่สำคัญคือประเทศไทยเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับ2ของอาเซียน แทนที่จะ รับผลกระทบ เป็นอันดับ2รองจากคนอื่นเนี่ยเราน่าจะพยายามที่จะทำให้เป็นประเทศที่ ได้รับผลประโยชน์จาก เงื่อนไขต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้คือ สร้างความสามารถในการแข่งขันของเราเพิ่มขึ้น เพิ่ม productivity ของคนของเราเพิ่มขึ้น เพิ่มเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของเราเพิ่มขึ้น เพื่อให้ หลายต่อหลายประเทศที่กำลังมองหาความ มั่นคงเสถียรภาพ และก็โอกาสที่จะมา ลงทุน และก็มีเสถียรภาพปกป้องมีความปลอดภัยให้กับเงินทุนของเขาเนี่ยอยากจะให้ประเทศไทยแข่งขันกับเขาเรื่องนั้น